เบอร์11พระเพลิง พระเพลิงที่ใส่หมายเลข11มารับรางวัลหน่อย พี่เขาอยากตบรางวัล พี่จะลบนี่ไม่ได้ตัวยอดนะให้น้องนะ ลีลาฝั่งตลาดภูจะเป็นอย่างนี้แหละครับนะ อย่างนี้นะโบราณจริงนะครับนะเก่าจริงนะครับนะลีลาฝั่งตลาดภู
ก็ต้องแค่ตีลังกา ไขว้ขา โตเมาเนี่ย เต้นเมา ใช่ไม่ ขาเขาอ้วนไปแล้วอ่ะ ขา
แม่ นี่แหละครับ
ตีลังกาโดดสองขาโดดแบบ
นี่แหละครับนะ ลีลาฝั่งตลาดภูจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับลีลาการเต้นหัวนี่นะครับนะของเก่าจริงๆแหละครับเนี่ย
มันลงพื้นโชว์ก็เลยแหละ
จะไหวนะ คนเต้นไหวนะไม่หอบก่อนนะคนเต้นยังไหวอยู่
ชอบ
อ๋อ เป็นยังไงพี่ช้างเห็นแล้วเป็นยังไง นึกถึงตัวเองไหม แค่ขยับหัวก็ตาย
เอาก็มาวางก็เลยเหลือเรื่อง เอาเหล้าก็ได้
ปรบมือดังๆให้กับพระเพลิงตลาดภูครับนะโอ้ยอดเยี่ยมนะครับกับลีลาการเต้นหัว